ตะกรุดโทนมหาอำนาจ วัดไผ่ล้อม ปีหนึ่งสาม ปลุกเสกโดย หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ตะกรุดชุดนี้ธรรมดาพิธีพุทธาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ออกทำบุญในงานผูกพัทธสีมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนื้อทองแดง ต่อโค้ดหน้าหัวกลับ จานนอก ยาวประมาณ สี่ นิ้ว ลงรักถักเชือก หลวงปู่ทิมมาเป็นประธานงานพิธีพุทธาภิเษกพร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์อีก แปด รูป รวมเป็น เก้า รูป ปลุกเสกตลอดหนึ่งคืน ดังมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลวงปู่ทิม เป็นประธานจุดเทียนชัย สอง หลวงพ่อคง วัดวังสัมภรส สาม หลวงพ่อลัด วัดหนองกระบอก สี่ หลวงพ่อรวย วัดท่าเรือ ห้า หลวงพ่อชื่น วัดมาบข่า หก หลวงพ่อตุง